สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวต๊ะ 2 in 1 อีกพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านหลังหนึ่งเนาะ เพิ่นต่อเติมภายในงามอย่างแฮง แล้วก็พามาเบิ่งเพิ่นปูกระเบื้อง เลือกกระเบื้องลายงาม ก็เดี๋ยวสิงามส่ำใด เดี๋ยวบ่าวต๊ะสิพาไปย่างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิย่างเป็นการรีวิวบ้านไปนำพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ไป เว้าแล้วก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สบายดีปีใหม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกับช่องบ่าวต๊ะ 2 in 1 อีกพี่น้อง นี่มื้อนี้สิพามาเบิ่งบ้านหลังหนึ่ง เพิ่นต่อเติมบ้านออกมา งามแฮงพี่น้อง แค่กระเบื้องปูพื้นนี่ก็งามแล้วนี่พี่น้อง เฮ็ดครัวข้างหลัง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่ามีหยัง พู้น ต่อเติมออกมาเป็นห้องบ้าน เป็นห้องครัวที่ยิ่งใหญ่อลังการ หลังคามุงด้วยเมทัลชีท โคตรงามเลย มีซิงค์ นี่มีเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างถ้วยด้วย งามแฮง นี่ บ่พอส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในห้อง อย่างงามพี่น้อง สิพามาเบิ่งข้างหลัง ตอนนี้เจ้าของเพิ่นต่อปั๊มน้ำเอง <laughs> ไม่ได้ใช้ช่างเลย ต่อเองเลย มื้อนี้วันหยุดปีใหม่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นทำเอง
พรุ่งนี้เราก็ต้องไอ้นู้นกันนะ
นี่คือเป็นทางขึ้นบ้าน ทางขึ้นหม่องต่อเติม เพิ่นเฮ็ดเป็นดาดฟ้าไว้ นี่แต่ก่อนดาดฟ้าตรงนี้บ่ได้มีหลังคามุงเด้อพี่น้อง เป็นดาดฟ้าธรรมดา บาดนี้เฮ็ดหลังคามุงเรียบร้อย งาม
ให้เข้าบ้านเลย คือนอนข้างบน
<laughs> นะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห มาเบิ่งทางใน อหรูหราอลังการพี่น้อง เล่นลวดลายกับพื้น กระเบื้องลายหินอ่อน งามแฮง ฝาเพดานเป็นฝาหลุม นี่เป็นฝาหลุมซ่อนไฟไว้ทางในพร้อมพี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ อันผ้ากองอยู่นี่น่าจะปูนอนช่วงปีใหม่ คิดว่า เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งห้องทางในพี่น้อง นี่ เบิ่งห้องนี้ก่อน ป๊าด ห้องนี้ สีชมพูหวานแหวว พุ้นโคมไฟก็สีชมพูอีกต่างหาก โอ้ ຊ່າງເກັບລາຍລະອຽດໄດ້ດີຂະໜາດເລີຍ. ນີ້ໜ້າຈະເປັນຫົວຕຽງປູກະເບື້ອງ. ໂອ້ ງາມແຮງບ້ານຫຼັງນີ້ ຕໍ່ເຕີມ ຂະໜາດຕໍ່ເຕີມເດ້. ມີຫ້ອງນ້ຳໃນຕົວທຸກຫ້ອງ. ດຽວພາມາເບິ່ງຫ້ອງນ້ຳພ້ອມ. ໂອ້ໂຫ ພຸ້ນຫ້ອງນ້ຳ ຫ້ອງນ້ຳເປັນໂຖຊັກໂຄກກົດ ອ່າງລ້າງໜ້າ ກະຈົກ. ຫຼູຫຼາອະລັງການ. ຜະໜັງປູດ້ວຍລາຍຫີນອ່ອນຄືກັນ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ເປັນລວດລາຍແນວຕັ້ງ ກະເບື້ອງແນວຕັ້ງ. ສ່ວນໜ້າຕ່າງໃສ່ເປັນມຸ້ງລວດກັນຍຸງທຳມະດາ. ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຫ້ອງນີ້ກໍມີສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງຫ້ອງທີສອງ. ປະຕູຫ້ອງມັນຈະຢູ່ຂ້າງໆກັນ ອອກມາຈາກຫ້ອງນີ້ກໍເປີດເຂົ້າຫ້ອງນີ້ໄດ້ເລີຍເນາະ. ພາມາເບິ່ງ. ໂອ້ ຫ້ອງນີ້ເປັນສີຂາວຄຣີມ ສ່ວນຫົວຕຽງປູເປັນສີມ່ວງ ໜ້າຈະເປັນມ່ວງແກ່. ໄຟຟ້າເປັນ LED. ປາດ ຊ່າງເກັບຄວາມລາຍລະອຽດໄດ້ຢ່າງດີ ງາມຂະໜາດ. ສ່ວນຫ້ອງນ້ຳເນາະ ນີ້ພາເບິ່ງຫ້ອງນ້ຳ. ໂອ້ ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງນີ້ແຮ່ງອະລັງການພີ່ນ້ອງ ເລືອກລວດລາຍໄດ້ຢ່າງງາມເລີຍ ສຸດຍອດ.
เลือกลวดลายได้สวยงามอีหลีห้องน้ำ อันนี้ชักโครก ตัวนี้เป็นชักโครกกดคือกัน ส่วนฝาชักโครกน่าจะเป็นฝาสโลนะ
สโลมัน
ฝาสโล มีคนมารีวิวด้วย นี่ มีตัวน้อยมารีวิวสินค้าด้วย ส่วนฝักบัวห้องนี่พี่น้อง เป็นฝักบัวใหญ่สองชั้น ฝักบัวสองตัว ตัวใหญ่กับตัวน้อย
ไม่ใช่เปิดมาแล้วมันพุ่งออกมาเลย น้ำใช้ได้แล้วนะ
ถือว่างามพี่น้อง ต่อเติมบ้านหลังนี้งามแฮง
บ้านมันเลยซื้อเตียงอย่างเดียวแล้วก็ได้อยู่เลย
เบิ่งลายกระเบื้องห้องน้ำ โอ้โห เลือกได้ดีอีหลี
เจ้าของบอกว่า
อันนี้เจ้าของบ้านเพิ่นเป็นคนเลือกสีสันของกระเบื้องเอง
ตา เจ้าของบ้านบอกว่า เลือกลายผิด เลือกลายผิด จะเลือกเหมือน จริงๆ เห็นเขาทำก็สวยดี แต่ว่าถ้าคิดแบบนี้จะสวยแค่ไหน แต่พี่กล้วยบอกว่าไม่สวย พี่กล้วยจะเอาเหมือนกัน ข้างหนึ่งเป็นกากเพชร ข้างหนึ่งเป็นไอ้นี่ หิน
โอ้ นี่ก็สวยแล้ว โอ้ สวย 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 สำหรับบ้านหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อเติมออกมางบประมาณ ตอนนี้ใช้งบประมาณไปอยู่คร่าวๆ ประมาณ 400,000 พี่น้อง กะส่ำกับบ้านหลังหนึ่งนะพี่น้อง งบทั้งหมดกะ 400,000 400,000 กว่าแล้วมั้ง คิดว่าส่ำบ้านหลังหนึ่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งทางครัวอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ออกมาข้างนอกทางครัว อันนี้ก็ปูกระเบื้องอย่างงดงามอีหลี
ดาดฟ้า
ซิงค์ใหญ่ยาว ล้างถ้วยได้สะดวกสบาย เพิ่นเฮ็ดโต๊ะกินข้าวไว้โต๊ะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็มีชุดลำโพงไว้เพื่อจะกินเลี้ยงฉลองในงานปีใหม่หรือว่าสงกรานต์พี่น้อง
แล้วก็
โอ้ บ้านหลังนี้มีครบเซตทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้รีวิวบ้านให้พี่น้องเบิ่งได้พอส่ำนี้เนาะ สำหรับคลิปรีวิวเนาะพี่น้องก็สิจบไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปต่อไปสิไปพบพ้อกับคลิปหยังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้าถูกใจก็กดแชร์พี่น้อง อ่ะ ลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งสิ่งงามๆ ก่อนสิไปก็ได้ หัวแก๊ส